สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Walk B นะครับวันนี้ผมมีกิจกรรมดีๆมาฝากนะครับพอดีทางโอตินเขาส่งของมาให้พี่รีวิวกิจกรรมนะครับผมก็เป็นของที่ดีมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับที่วางอยู่ข้างๆผมตรงนี้ นี่ตรงนี้นะครับเป็นกล่องโอวัลตินนะครับพอดีว่าพี่อาจจะแบบดูดีเกินไป ทางโอวัลตินก็เลยส่งของมาให้อะไรเงี้ยน้องๆเรามาดูกันนะครับมันมีความพิเศษมานะครับสองอย่างวันนี้เดี๋ยวเราไปดูอย่างแรกกันก่อนอย่างแรกนะครับกล่องโอวัลตินหรือว่าโอวัลตินเนี่ยเขาใครที่เล่นเกม Free Fire อยู่บ่อยๆนะครับเข้าเกมไปก็จะเห็นแล้วว่าช่วงนี้ Free Fire เขาร่วมมือหรือว่า collab กับ โอวัลตินนะครับแล้วโอวัลตินเนี่ยเขาออกกล่องแบบนี้นะครับเป็นกล่องที่ limited นะครับเป็น limited มีจำกัดเฉพาะช่วงเวลานะครับมีทั้งหมดหกลาย นะครับเรามาดูลายแรกกันก่อนลายแรกเป็นไอ้เจ้าตัวนี้ ไฮยาโตะ นะครับผมไฮยาโตะผมลอกผมชอบเรียกมันไฮยาเตะเพราะผมเล่นอันนั้นไงเละนะครับอันนี้เป็นไฮยาโตะนะครับเป็นกล่องไฮยาโตะมีหกลายอันนี้คือลายแรกเดี๋ยวไปดูลายที่สองอันนี้คือลายที่สองลายที่สองก็เป็นไฮยาโตะเหมือนกันนะครับมันมีสองร่างใช่ปะล่ะไฮยาโตะมันเป็นร่างที่ร่าง original กับร่างที่เขาเรียกว่าเป็น mutant ก็คือกลายร่างแล้วอะไรเงี้ยน้องๆก็คือเราต้องไป อัปเกรดนี่แหละนะครับมันก็เลยมีสองร่างกล่องที่สามหรือว่า skin ที่สามนะครับเป็นน้องเคลลี่อันนี้เป็นเคลลี่ร่างอัปเกรดเหมือนกันก็แน่นอนพอมีเคลลี่ร่าง limit เอ่อร่างอัปเกรดแล้วมันก็ต้องมี นี่ไงเอ้ยอันนี้ร่างอันนี้ร่างอัปเกรดแต่เมื่อกี้ร่างธรรมดาเกือบพลาดเกือบพลาดลายที่ห้านะครับเป็นมาสคอตของ Free Fire เลยนะครับก็คือน้องแคโรลีนตัวนี้ลายสุดท้ายก็คือวูฟล่าพ่อหนุ่มสุดหล่อเกมเมอร์ตัวนี้นะครับ หล่อมากหล่อมากนี่นะครับใครที่ชอบเล่น Free Fire หรือว่าชอบกินโอวัลตินเนี่ยก็เอาไปหาซื้อกล่องแบบนี้มาสะสมได้นะครับมันมีช่วงเวลาช่วงระยะเวลาสำคัญแล้วนะครับมันจะมีแยกด้วย อันนี้นะครับกล่องสีขาวๆแบบนี้แล้วเป็น Free Fire แบบนี้ก็คือเป็นรสชาติเขาเรียกว่า original นะครับเป็นรสชาติ original ของโอวัลตินเลยแต่ว่า ถ้าเป็นสีฟ้าแบบนี้เห็นไหม สูตร ลดน้ำตาล สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมน้ำตาลน้อยกว่าตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่ ชอบแบบหวานน้อยหวานน้อยนะครับพี่ชอบกล่องนี้มากเลยนะครับสีฟ้าเนี่ยก็คืออร่อยมากนะครับผมชอบแบบหวานน้อยใครที่ชอบกินหวานน้อยก้อนนี้เลยลองไปหาซื้อกันดูนะครับลองไปหาซื้อกันดูใครที่ไปร้านเดียวแล้วเจอแบบหก skin พร้อมกันเนี่ยคอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับว่าใครที่เจอหกลายพร้อมกันก็ถือว่าสุดยอดในร้านเดียวจริงนี่ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับสาวก Free Fire นะครับเขาโอวัลตินกับ Free Fire เขาได้ร่วมมือกันทำ skin พิเศษขึ้นมาชื่อว่า Golden Sun นะครับเป็นชุด เป็นชุดผู้ชายนะครับเป็นชุด Golden Sun เดี๋ยวจะสวยจะเท่ไหมเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับเราก็มี Ice Wall Choco Booster นะครับเป็น Ice Wall ของน้องชิบะกำลังนั่งกินโอวัลตินกล่องนี้อยู่นะครับคือแบบน่ารักมากเดี๋ยวค่อยไปดูกัน สังเกตนะครับสำหรับใครที่ซื้อโอวัลตินมาละสมมติว่าใครมีมาแบบนี้นะ ตรงนี้ครับ มันจะมี คิว อาร์ code อยู่ มันจะมี คิว อาร์ code อยู่นะครับ เราสามารถสแกน คิว อาร์ code เพื่อรับกล่องเพื่อที่จะไปสุ่มไอเทม ไอเทมเยอะมากนะครับผม โดยหลักๆ หลักๆของทีเด็ดเลยก็คือเป็น Ice Wall แล้วก็เป็นชุด Golden Sun นั่นแหละนะครับ ส่วนวิธีสแกนบาร์โค้ดยังไงเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับวิธีสแกนบาร์โค้ดนะครับ อย่างแรกก็คือน้องต้องมีกล่องโอวัลตินอันนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนฝามันนี่เห็นไหม มันจะมีบาร์โค้ดอยู่นะครับ ให้น้องๆเปิดไปที่แอปกล้องของตัวเองนะครับ จากนั้นก็
บนกล่องนะครับ มันจะมี คิว อาร์ code ตรงนี้นะครับ เราก็พยายามสแกนมันนี่ไง มันก็จะขึ้นเว็บแบบนี้มาให้นะครับ จากนั้นเราก็กดไปเลย
จำเป็นเลยก็คือต้องมีแอป ไลน์ นะครับผม คือต้องมีแอป ไลน์ นะครับ เพราะว่ามันจะให้เราใช้ ไลน์ ในการที่เราจะต้องสะสม คิว อาร์ code นะครับ พอเราสแกนเสร็จกดกดที่มันขึ้นมานะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้ จากนั้นเรากด allow ไปปุ่มสีเขียวๆนะครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้ เห็นปะ โอวัลติน X Free Fire ตรงนี้นะครับ จากนั้นเรากรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผม เรากรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือ เราเอาเป็นเบอร์โดเนทแล้วกันเนาะ นี่ครับ แล้วก็กดรับรหัส โอ ที พี ไปนะครับ มันจะส่งรหัส โอ ที พี ไปในเครื่องที่เราส่งเบอร์ไปนะครับ จากนั้นเราก็เอาโค้ดมาใส่ หก หลักนะครับผม นี่พอเราใส่เสร็จแล้วเรากดอะไร กดยืนยันแบบนี้นะครับ อันแรกนะครับเขาบอกว่าชื่อแล้วก็วงเล็บด้วยตามบัตรประชาชนก็คือชื่อจริงของเรานะครับผมชื่ออะไร ใครชื่ออะไรก็ใส่ไปนี่ พอเรากรอกข้อมูลอะไรตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดติ๊กถูกสองอันนะครับ เพื่อยอมรับ นี่เราก็กดตกลงไปแล้วก็นี่ตรงนี้มันจะกดตกลงไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นสีเทาๆแบบนี้เนาะ ให้เราทำยังไงเราเลื่อนขึ้นอย่างนี้นะครับ เลื่อนสุดๆเลยบ๊อบนี่มันจะขึ้นสีเหลืองละ เห็นปะจากนั้นเราก็กดตกลงไป กดลงทะเบียน สแกนครบสอง คิว อาร์ code นะครับ เราจะได้หนึ่งโอวัลตินบ็อกก็คือกล่องโอวัลตินในเกม Free Fire นั่นแหละนะครับ เราก็กดปิดไป นี่นี่ไง เอ้ย อันนี้เป็นรูปผมด้วย อันนี้เป็นรูปผมด้วย เป็นรูปในไลน์ไงประเด็นน่ะนะครับ คะแนนสะสมตอนนี้เรามีเท่าไหร่ มีศูนย์นะครับผม ไอ้ที่เราทำเมื่อกี้ก็คือการลงทะเบียนก่อนเฉยๆนะครับ อันนี้เป็นสิทธิ์ลุ้น iPhone เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกัน นี่รหัสที่หนึ่งเห็นไหมครับ เรายังมีรูปกล้องตรงนี้ เรากดไปบาบ จากนั้นกด allow นะครับผม ไม่รู้เป็นใครเป็นภาษาไทยนะ น่าจะเป็นยอมรับแหละนะครับ กด allow ไปปุ๊บ นี่ไง มีมาให้สแกนละ นี่ นี่ไง โอ้โห สะสมคะแนน เรียบร้อย ใครที่มีสองบาร์โค้ดก็ใส่ไปนะครับ นี่สมมุติว่าเรามีสองกล่องใช่ไหม เราก็กดรูปกล้องปุ๊บ แล้วก็สแกนไป นี่ไง นี่ไง แล้วกดสะสมคะแนนไปครับ เพียสำเร็จ คุณได้รับสองคะแนน แล้วก็กดปิดไปนะครับ แบบนี้ เราเรามากดดูหน้าแรกรางวัล นี่
เนาะพอเรากดแลกรางวัลใน Free Fire เราก็จะได้กล่องมาแบบนี้เลยนะครับหนึ่งกล่องเพราะเรามีสองคะแนนไงจากนั้นเราก็กดเปิดนี่ไง นะครับมันก็ได้โทเค็นแบบนี้แหละใครโชคดีก็อาจจะได้ชุดไปเลยนะครับ อย่างแรกนะครับเรามาดูกันก่อนนะครับสำหรับคนที่สำหรับใครที่แลกโค้ดเสร็จแล้วนะครับเข้ามาในเกมแล้วน้องก็จะเห็นปฏิทินตรงนี้ นะครับเข้าไปหน้ากิจกรรมนะครับแล้วก็มีมีคำว่าโอวัลติน X ฟรีฟาย ตรงนี้นี่ไง นะครับสำหรับใครที่แลกได้โทเค็นเหมือนที่พี่แลกให้ดูเมื่อกี้นะครับมันก็จะเข้ามาในเกมเลยนะครับไอเทมมันก็จะเข้าเกมเลยนะครับพอใครที่แลกครบก็มาแลกตรงนี้ได้อันนี้คือหน้าตาไอวอชิบะ เป็นไงคือกำลังกินโอวัลตินอยู่เลยน่ารักอ่ะจริงพี่ก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะเนี่ยน่ารัก <laughs> เป็นชิบะใส่ชุดก๊อตจี้อ่ะน่ารักอ่ะอะไรครับผมกำลังกินโอวัลตินอยู่เลยนะครับไอวอลก็จะเป็นสีของโทนของโอวัลตินนั่นแหละ โทนกล่องโอวัลตินนะครับเหลืองส้มนะครับแล้วก็มีแค่ดีมอลต์อยู่ตรงนี้เป็นไงน่ารักมากนะครับผมเดี๋ยวเรากดรับกันไปเลย ไม่ หอยนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดู กันนี่ไงอันนี้ก็คือแพ็ค Golden Sun นะครับเป็นแพ็ค Golden Sun ของโอวัลตินคือแบบเท่เท่จริงนะครับเป็นสีเหลืองออกแดงสีแดงแล้วก็มีแบบสีเหลืองๆปะปนมานิดหน่อยเป็นตามสไตล์ของโทนโอวัลตินนะครับผมเป็นไงโอ้โหเป็นชุดของผู้ชายนะครับผมไม่แน่ใจว่าผู้หญิงใส่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปลองใส่กันนะครับกดรับไปก่อนเลย สวมใส่ไปดิเป็นไง หยาดเลยคือแล้วมีเอฟเฟกต์ที่ตาไงประเด็นน่ะประเด็นคือมีเอฟเฟกต์ที่ตาไง สวยมากนะครับผมในแอคสักหน่อยดินี่ไง อ้าวดูรองเท้าซะก่อนครับ รองเท้าจะมีปีกอยู่ด้วยนะครับเป็นปีกสีเหลืองรองเท้าสีแดงก็คือทั้งเซตเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับสวยมากทั้งเซตเป็นสีแดงสวยมากแบบนี้เลยหัวสีขาวทุกคนชอบแล้วเอ้ย พี่ว่าสวยว่ะผ้าปิดปากกับหมวกสวยมากครับคือสวยทั้งเซตเลย นะครับสวยทั้งเซตเลยใครที่เป็นสาย Free Fire สายแบบเก็บสะสมบอกเลยพลาดไม่ได้ นะครับมาเดี๋ยวเราไปดู ice wall กันดีกว่า ตอนนี้เราอยู่กันในเกมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองวาง ice wall กันดีกว่านี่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 วางตรงนี้เลย ได้ได้ได้บาอุ้ยนี่ไงโอ้โหยังสวยยังน่ารักยังน่ารักนะน้อง <laughs> น่ารักจริงนี่ไงโอ้โหคือแบบ สวยอ่ะพลาดไม่ได้พี่บอกเลยใครที่ชอบกินโอวัลตินอยู่แล้วนะครับผมแนะนำให้ไปไล่หาดูดิดูดิข้างหน้าคือน่ารักมากเลยคือตอนนี้โดนโดนโดนยิงอยู่ไงประเด็นอะประเด็นคือโดนยิงอยู่ไงเห็นปะอันนี้อันนี้เป็นชุด ข้างๆนะครับอันนี้คือถ้าเรามาวิ่งเล่น นี่โอ้โหด้านหลังเป็นรูปพระอาทิตย์ สวยว่ะ สวยสวยจริงสวยจริง น้องๆเดี๋ยวพี่ใส่เล่นเลยเดี๋ยวพี่ใส่เล่นเลย นะครับเนี่ยดูดิอันนี้เราอยู่ที่มืดเราออกกลางแดดดิ เออเป็นไงใช้ได้ป่ะใช้ได้ป่ะดูดิเดี๋ยวเราลองไปยิงสักคนสองคนอะ นี่ไง นี่ไงชุดโอวัลตินไปดิงงดิเฮ้ยเอามาจากไหนเฮ้ยเอามาจากไหนอะ นี่ไงยิงหัวโหดด้วยไงประเด็นอะ อุ้ย เม็ดเดียว <laughs> มีชุดนี้ปะครับน้องมีชุดนี้ปะครับน้องไงชุดเท่ปะ ชุดเท่ปะ เป็นชุดโอวัลตินดุดุยมียังเอามาจากไหนเอาโหธรรมดาครับน้องชุดโอวัลตินไงชุดโอวัลตินไง คนเท่หล่อเท่น้องๆคนมันหล่อเท่ครับน้องๆก็โห หมดหมดบอกอะเฮ้ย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 เกือบไปเปล่าเกือบไปเปล่า <laughs> ก็สำหรับใครที่ ไปซื้อโอวัลตินมานะครับแล้วก็สแกน คิว อาร์ code สองโค้ดหนึ่งกล่องอย่าลืมนะสองโค้ดหนึ่งกล่องนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าอุ้ยหืม กลัวมันจะแบบผมเป็นคนดวงไม่ค่อยดีอะพี่ผมเป็นคนดวงไม่ค่อยดีทำไงดีครับผมจะต้องเอาเท่าไหร่ผมถึงจะได้เป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยไม่ถึงครับน้อง ไม่ถึงแสนนะครับถ้าน้องสมมติว่า น้องสแกนครบเจ็ดกล่องละถ้าน้องสแกนเจ็ดกล่องปุ๊บน้องยังไม่ได้อะไรเลยได้แต่โทเค็นนะครับกล่องที่แปดกล่องที่แปดน้องจะได้ของที่อยู่ในเซตเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยของที่อยู่ในเซตเนี้ย หนึ่งชิ้นรอกล่องที่แปดน้องจะได้อันเนี้ยแน่แน่นอนเลยนะครับแน่นอนเลย หนึ่งกล่องหนึ่งชิ้นอาจจะเป็นกางเกงอาจจะเป็นรองเท้าอาจจะเป็นอะไรก็ได้เพราะฉะนั้น ชุดนี้นะครับมันมีทั้งหมดกี่ชิ้นเนี่ย หนึ่งชุดนี้มันมีทั้งหมด หมวกหนึ่งเสื้อสองกางเกงสาม นะครับแล้วก็รองเท้าสี่ ผ้าปิดปากอีกห้าลืมนะครับมีทั้งหมดห้าชิ้นเพราะฉะนั้นน้องก็แค่ไปซื้ออันเนี้ย เนี่ย โอวังติงนะน้องไปซื้อโอวังติงเนี่ยแค่สี่สิบกล่องเองนะครับสี่สิบกล่องกล่องละไรเองเออไม่กี่บาทหรอกนะครับสำหรับใครพี่ว่าคุ้มนะ ก็คือมันมีการันตีด้วยครับน้องๆมันมีการันตี แล้วจะกลับมาขายอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่อันนี้เป็นของ limited ไง อันนั้นเป็นของ limited ไง จริงสี่สิบกล่องครับคือน้องได้ครบเซตแน่นอนแต่ถ้าใครโชคดีอาจจะแบบ สองโค้ดแรกหนึ่งกล่องแรกได้เซตอันนี้เลย ก็ได้นะครับผมก็ก็นั่นแหละนะครับผมสำหรับใครที่ชอบของ rare ๆของ limited ของดีๆแบบนี้นะครับของ collab แบบนี้ก็ไปหากันดูบอกเลยว่ากิจกรรมนี้มีระยะเวลาจำกัดนะครับผมมีระยะเวลาจำกัดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ถึงวันที่สามสิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับอันนี้คือช่วงเวลาที่ระยะเวลาที่เราสามารถ สแกนบาร์โค้ดได้นะครับแต่ว่ากิจกรรมเนี่ยเราสามารถตามล่ากล่องไอเนี้ยได้ถึงวันที่สิบห้าเมษายนนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้รีบๆกันเลยนะครับ สำหรับพี่วันนี้ก็ สบายใจ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์กันไปด้วยว่าหมดกันไปกี่กล่องสำหรับพี่ก็ <laughs> เบาหวานแทบแดกน้องๆ